รัก มาห้าปี โทคนดีขอหอมทีก็ไม่ได้ สับนี้ล่ะ
ห่วยสมเสียงดีกระดอกกระเดือแท้นี่ได้เบิดซุรูปแบบตัวนี้โอ้ยนี่แหละเนาะเขาว่าคอนเทนต์มีในตู้ อันข้อยก็ไปเม่นหมู่อยู่เด้เม่นเม่นทั้งก่อนทั้งหลังเม่นอยู่ว่าซั่นจนมือหยิกมืองอ มันเป็นหยังคลิปคือบ่ขึ้น
เฮาก็เฮ็ดคลิปลงแล้วก็เฮาก็ไปเม่นหมู่แม่นบ่ไปเม่น่ไป
แม น
จากที่ประสบการณ์ผมเฮ็ดมาเด้อพี่น้องบ่ว่าสิอ่าแพลตฟอร์มใดก็แล้วแต่ ตัวที่สิส่งคุณภาพส่งยอดวิวของเอ่อ วิดีโอเฮานี่ อยู่ที่คุณภาพคลิปพี่น้องอันดับหนึ่งเลยผมสิบอกให้พี่น้อง ถ้าเฮาลงคลิปไปปั๊บ เอ ไอ เพิ่นสิทดลองนำส่งคลิปของเฮาน่ะพี่น้อง ไปให้เพื่อน หรือว่าผู้ติดตามของเฮาอยู่ในช่องเฮาน่ะเพิ่นบ่ได้ส่งไปเบิดทุกคนเลยพี่น้องอาจจะส่งห้าสิบคนร้อยคนก็แล้วแต่เนาะอันนี้บ่รู้จัก
ซุ่มทรงว่าซั่นเถาะ
จำนวนของเพิ่น ครับสุ่มส่งเบิ่ง อ่าที่นี่ อ่าสมมุติว่าส่งไปห้าสิบคนนี่คลิปของเฮานี่ ผู้ชมห้าสิบคนนี่เพิ่นสิสิมีปฏิกิริยาตอบโต้กับคลิปของเฮาจังใด ปฏิกิริยาของเพื่อนห้าสิบคนที่ตอบโต้กับคลิปของเฮาน่ะมันเป็นจังใดพี่น้อง อ่ะอย่างอย่างเฮาเห็นคลิปหมู่ไปเอ้า เฮาอาจสิบ่เบิ่งเลยพี่น้อง อาจสิเม่นไปเลยเม่นเพื่อตามมารยาท
อืมแม่น
แม่นบ่ อ่า นั่นคือคลิปคลิปนั้น ถูกลดค่าประสิทธิภาพลงไปแล้วพี่น้อง
อืม แม่นอยู่
สมมุติว่าห้าสิบคน เบิ่งจบ สองสามคน ที่เหลือนั่น บ่เบิ่งหรือว่าเบิ่งหนึ่งวิสองวิอิหยังซี้
อืม เออ มันก็เลยเฮ็ดให้คลิปเรานี่พลอยเสียไปนำแม่นบ่
ประสิทธิภาพลดลงอ่า เอ ไอ เพิ่นประเมินแล้วว่าคลิปนี้บ่มีความน่าสนใจ แม่นบ่ล่ะอ่าเพิ่นก็เลยบ่นำส่งต่อ
เออ เออ
อ่าถ้าคลิปที่ได้รับความสนใจคนเบิ่งจบ ปึ๊บหรือว่าคนเข้ามาเบิ่งซ้ำอีกหลายรอบนะ แบบนี้น่ะคือ เอ ไอ เขาจับได้แล้วว่าคลิปมีประสิทธิภาพ เพิ่นก็สิส่งให้เพื่อนคนอื่น แล้วก็ส่งออกไปนอกเอ่อนอกเพื่อนของเฮาพร้อมเพราะฉะนั้นคลิปแบบนั้น สิมีสิทธิ์ปัง อ่าก็คือขึ้นอยู่นำคุณภาพคลิปเป็นหลัก นี่ล่ะ
ต้องเฮ็ดคลิปออกมาให้มันมีคุณภาพว่าซั่นเถาะ
แม่น อย่าลืมพี่น้องเฮาเปิดโหมดมืออาชีพแล้วพี่น้องเฮาเป็นมือสมัครเล่นที่ตอนนี้ เฮาเป็นนักแสดงพี่น้อง เพราะฉะนั้นเต็มที่ครับทุกบททุกบาทพี่น้อง จัดไปพี่น้องมีหยังงัดออกมาลุยครับพี่น้องไป